นี่คือตัวอย่างความสนุกของ LiveStream Goose Goose Duck ห่านที่อยู่ในคลิปก็เป็นห่านจริงๆ ไม่ใช่ห่านแสดงแทน ไม่มีใครคิดจะสนใจเลยอะคุณคิดดูดิ ไอ้คิดกาฟิลนี่แม่งน่าสงสัยละ ผมว่าแม่งแปลกๆนะไอ้กาฟิลเนี่ย อย่ากูว่าแล้ว มันส่งกูมาอยู่เพื่อนไอ้ดันเนี่ย เฮ้ย ไม่เมดเอ็กเซนไฟ ไม่ไม่เมด อย่ากูว่าแล้วไอ้เชี่ยเอ้ยแม่งแปลกๆไอ้เชี่ยไม่เมดเอ็กเซนไฟ เกือบแตกแล้วกู
น้ำเพียงไข่
เกือบแตกแล้ว กูเกือบแตกแล้ว คือถ้ามีคนมุดท่อมาเนี่ย มันมันสามารถฆ่าผมได้เลยนะ ตรงนี้มันมีท่ออยู่หนึ่งอันนะฮะ ที่จริงตารางก็ ผมว่ามันเป็นอะไรที่ที่แจ๋วที่สุดแล้ว ผมอยากอยู่ที่นี่ไปตลอดทั้งเกมเลย ไอ้เหี้ยเป็นพะโล เอาล่ะ ผมยืนตรงนี้น่าจะเนียนแบบเหมือนทำ quest ตีหนูได้นะ โอเค น่าจะอ้าว ไอเด็กเหี้ยมึงเป็นสารเตี้ยมึงก็ฆ่ากู กูน่าจะฆ่ามึงก่อนไอ้เหี้ยโนเนม อ่า ไอโนเนมนี่มันเนียนสุด ไอโนเนมแม่งเนียนสุด ยังไงผมก็จะหาโอกาสกำจัดแม่งให้ได้เชื่อผม ได้เลยได้เลยได้เลย เอาเชียร์ปิดก่อน
ทำอะไรนะวัยรุ่นกินกล้วย เราจะเป็นบ่อยไปแล้วนะ
อาจมาก
ขอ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 โอกาสให้ผมพูดหน่อยขอโอกาสให้ผมพูดหน่อย อ่าผมตอนแรกเนี่ยผมเห็นโนเนมน่าสงสัยเพราะว่าเล่นเนียนเกินไปผมติดตามดูอยู่สักพักหนึ่งแล้วแล้วก็
โอเค
รู้สึกว่าผมผมผมอยากจะปาดแปรดโนเนมก็ให้แต่ในระหว่างนั้นเองไอ้ดัตแม่งก็เดินตัดหน้าผมแล้วก็ผมก็ปาดไอ้ดัตตายห่าไปเลย
ว้าว นี่มันฉาก
<laughs> ผมคือสารเตี้ย โอเคงั้นผมขอโทษนะไอ้ดัตกู skip แล้วกัน
ทำไมเสียงดูไม่สำนึกเลยอะ
ก็มันมาตัดหน้าก็เอาเป็นคนโหวตผม เฮ้ยแบบนี้ไม่ไม่ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่ เวรกรรมตามทัน ติดตามต่อได้ใน LiveStream เกาะจอรอเอาไว้ได้เลย